รายการกล่องของขวัญนำมาสู่ปัญญาปันสุขเนี่ยเป็นรายการที่ช่วยเหลือชาวบ้าน เวลาใครมีเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์อะไรเนี่ยพอได้มาออกรายการชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเพราะว่ารายการของเราช่วย มีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องยีนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะให้ช่วยเหลือน้องยีนค่ะ นอกจากรายการกล่องของขวัญที่เคยช่วยน้องยีนแล้ว ตอนนี้น้องยีนทุกข์หนักทีเดียว เพราะว่าน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนพิการท่อนล่างทำขนมแล้วก็น้ำพริกขายเพื่อหารายได้ อันนี้เนี่ยทางรายการก็ไปช่วย ล่าสุด เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ น้องไปเจอผังผืดทับเส้นประสาท ต้องผ่าตัดอีก
อืม
โอ้โห คนที่เขามีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีเนี่ยนะคะ พยายามจะสู้ยังไงก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่เป็นใจคุณผู้ชมคะ เกิดขึ้นที่แพร่นะคะ น้องกันนัชชาน้อยเทพหรือว่าน้องยีน ปีนี้อายุ 26 ปีแล้วค่ะ น้องเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถกระบะ เมื่อตอนที่อายุ 15 ปีทำให้พิการท่อนล่างนะคะ คือกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาท ต้องผ่าตัดกันมาแล้วหลายที แต่ว่าน้องเนี่ยด้วยความที่สู้ชีวิตนะคะ แม้ตัวเองพิการแต่ก็ทำขนมทำน้ำพริกขาย ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น้องนำมาขายนะคะ เพื่อที่จะสู้ชีวิต บราวนี่ ทอฟฟี่ เค้ก ขนมปังกระเทียมกรอบ คอนเฟลกคาราเมล น้ำพริกน้ำย้อยแคบหมู อันนี้เธอทำมาหมดเลยนะคะ ทางรายการกล่องของขวัญก็ได้ช่วยเหลือนะคะ ได้รับของขวัญเป็นตู้แช่ ตู้เย็นนะคะ เป็นตู้แช่เย็น ไม่ใช่ตู้แช่ตู้แช่
อืม
ตู้แช่เย็นนำไปใช้เก็บขนมเอาไว้ขาย แล้วก็มีเตียงไฟฟ้าให้น้องเขาด้วย ต่อมาช่วงโควิดก็ทำให้น้องขายของได้น้อยลง ไปเจอกับผลกระทบโควิดอีก ขายได้เดือนละ 1-2,000 เท่านั้นเอง ที่บ้านของน้องเนี่ยตอนนี้เหลือแค่เพียงคุณแม่คนเดียวที่ทำงาน ส่วนคุณพ่อเนี่ยต้องลาออกจากงานมาดูแลน้องนะคะ ซ้ำร้ายค่ะคุณผู้ชม เมื่อปลายปีที่ผ่านมาน้องมีอาการซีกซ้ายเนี่ยเหมือนกับเจ็บแป๊บๆขึ้นมาเหมือนถูกไฟช็อตตลอดเวลา ปรากฏว่าไปดูอีกทีอ้าวกลายเป็นพังผืดมันงอกมาทับเส้นประสาท ก็ต้องผ่าตัดอีก
อืม
ครั้นแล้วจะผ่าตัดก็ต้องใช้เงิน โรงพยาบาลที่น้องเข้าไปรักษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ น้องเขาอยู่ที่แพร่ก็ต้องเดินทางมาที่เชียงใหม่ก็ต้องมีค่ารักษาอีก ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอะค่ะ น้องเนี่ยใช้สิทธิ์คนพิการในการรักษา มีบางส่วนที่ต้องออกเอง ขนมที่ทำขายก็ขายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ยังไงดีเนาะฟังน้องเขาหน่อยค่ะ
แต่ว่ามันจะมีน้อยที่เกิดนะคะ กังวลเรื่องการไปหาหมอทุกครั้งเราต้องใช้ค่าเดินทางเยอะ แล้วก็การผ่าตัดหลังผ่าตัดมันก็จะมีส่วนต่างที่เราต้องจ่ายเองค่าอุปกรณ์หมอที่ว่ามันไม่อยู่ในเครือของเขาอะค่ะมันไม่อยู่ในค่าใช้จ่ายของรัฐอะค่ะเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างอีกที ที่เราต้องจ่ายเอง ซึ่งอันนี้เราก็หาลำบากหายากเพราะว่าขายของช่วงนี้ขายยากมากค่ะ ตั้งแต่โควิดคือแย่มากค่ะ คือ ไม่มีลูกค้าเงียบผ่านเงียบๆมาตลอดเลยค่ะ มีบ้างก็เงียบอีก มีบ้างก็เงียบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นว่าเราเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้คุณผู้ชมได้ช่วยเหลือ คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากตอนนี้ก็แล้วกัน ใครสนใจอยากจะช่วยน้องยีนมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อย คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ เราทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อ เผื่อว่าอาจจะไม่ใช่เป็นทุนทรัพย์ น้องยีนต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ก็ติดต่อกันได้นะคะ
อันนี้เป็นรายการกล่องของฝันนะฮะอีกรายการหนึ่งที่กำลังดังนะคนพูดถึงในต่างจังหวัดคือปัญญาปันสุข
ใช่ค่ะ
นะอยากให้เมียมามากเลยรายการนี้นะครับ
เมียคุณทุกข์อะไรอ่ะ
เมีย มาขอแพมเพิร์สครับ
อ๋อ
ลูกเยอะ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นมันเริ่มต้นที่คุณหรือเปล่า